มาถึงเรื่องที่น่าขนลุกที่สุดครับ คือการใช้วัตถุอาถรรพ์จากศพ โดยเฉพาะผีตายโหง คนไทยเชื่อเรื่องความเฮี้ยนครับ ยิ่งตายโหง ตายทั้งกลม ตายด้วยความอาฆาต พลังงานทางวิญญาณจะยิ่งแรงกล้า หมอผีสายดำจึงนิยมนำชิ้นส่วนศพเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องราง หรือสกัดเป็นน้ำมันพราย น้ำมันพรายคือน้ำเหลืองที่ได้จากการลนไฟใต้คางศพผีตายทั้งกลม เชื่อกันว่ามีฤทธิ์รุนแรงที่สุดในการทำเสน่ห์ดีดใส่ใคร คนนั้นจะหลงจนโงหัวไม่ขึ้น ทำไมต้องเป็นผีตายทั้งกลม เพราะมันคือตัวแทนของความปรารถนาที่ไม่ได้รับการเติมเต็มครับ แม่ที่ตายขณะมีลูกคือความอาลัยอาวรณ์ขั้นสุด พลังงานนี้จึงถูกนำมาใช้เพื่อดึงดูดความรักและความผูกพัน ในมุมมองนักวิชาการ นี่คือการจัดการกับความตายแบบหนึ่งครับ แทนที่จะปล่อยให้ศพที่ตายผิดธรรมชาติ กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวและควบคุมไม่ได้ หมอผีใช้วิธีการทางไสยศาสตร์ เพื่อควบคุมและใช้งานพลังงานนั้น เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นอำนาจ